อาร์เนอร์สล็อตคือเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลไม่ใช่ manager หลายคนก็งงว่าเฮ้ย แล้วมันแตกต่างกันยังไงเฮดโค้ชกับ manager หรือว่าเราต้องพูดถึง head ของเฮดโค้ชอุ๊ยอันนี้ไม่ต้อง แต่ว่าเฮดโค้ชกับ manager เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง แล้วในลิเวอร์พูลเนี่ยตำแหน่งพวกนี้มันมีความเป็นมาเป็นไปยังไง สนใจใช่ไหม อยากรู้ใช่ไหมไม่บอกหรอกต้องติดตามในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนเมล็ดฟักทองตรามือ คัดเน้นๆ เฟ้นแต่เมล็ดมันๆ ได้ลองแล้วจะไลค์แค่แกะเปลือก อารมณ์ก็เปลี่ยน เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki Celerio Compact Eco Car สุดคุ้มค่าได้ง่ายๆแล้ววันนี้ กับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 319,900 บาท โปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้เท่านั้น รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้ที่ www.suzuki.co.th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สัมผัสกลิ่นอายฟุตบอลอิตาลีในยุค 90 เสื้อฟุตบอล oversize จาก Eco มาในรูปแบบคอวีปกคาดกลางด้วยคำว่า Calcio ซึ่งแปลว่าฟุตบอลในภาษาอิตาลี และแบบคอปกมีกระดุมคาดกลางด้วยคำว่า Vittoria แปลว่าชัยชนะ วัสดุพรีเมียมเนื้อผ้าเบา สวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดี ไปให้สุดทุกกิจกรรมกับ Eco โล่งสบายสำหรับน้องชายต้องไข่ทริมเมอร์ เครื่องเล็มขนน้องชายไข่ทริมเมอร์จากแบรนด์ไข่กูมิงด้วยนวัตกรรม Safe Tech ปลอดภัยสำหรับน้องชายคุณ ไม่บาด ไม่คัน ไม่เป็นตอ เจาะตลาดสาดข่าวหงส์ EP นี้ครับ เราจะมาไขข้อข้องใจของหน้าที่ของเฮดโค้ชและหน้าที่ของ manager และ head ของเฮดโค้ชไม่มี แต่ว่าเฮดโค้ชกับ manager มันต่างกันยังไง แล้วกับโครงสร้างของลิเวอร์พูลเนี่ยมันเป็นแบบที่เราพูดไหมหรือว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง วันนี้ดูคลิปนี้คุณได้รู้ครบเลยนะครับ แต่ก่อนที่ไปดูคลิปนี้ครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพื่อนๆที่เขาเป็นแฟนหงแดง หรือว่าแฟนทีมอื่นก็ได้ที่เขาอยากรู้ว่า Head Coach กับ Manager เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆเอาล่ะพร้อมยังพร้อมแล้วลุยเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับอาร์เนอร์สล็อตตอนนี้เนี่ยเริ่มต้นงานกับลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการ แต่ที่มันดูสะดุดตาที่สุดเนี่ยคงเป็นการประกาศจากสโมสรของเราว่าสถานะของสล็อตเนี่ยคือเฮดโค้ชครับ อย่างที่เคยมีข่าวก่อนหน้านี้นะครับเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อเป็น manager หรือผู้จัดการทีมแบบที่เจงคล็อปเป็นนะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้โฟกัสอะไร เพราะว่าก็เข้าใจว่าเฮดโค้ชกับผู้จัดการทีมเนี่ยมันคงเหมือนกัน แต่เอาเข้าจริงเนี่ยนะครับถ้าเราเจาะลึกลงไปเนี่ยคำว่าเฮดโค้ชกับผู้จัดการทีมเนี่ยแตกต่างกันอยู่นะครับ ในเมื่อสล็อตเนี่ยนะครับเข้ามาเพื่อเป็นเฮดโค้ชไม่ได้เป็น manager แบบคล็อปเราก็เลยขอนำความหมายที่แท้จริงของ 2 บทบาทมานำเสนอ อย่างแรกที่คุณต้องรู้ครับ บทบาทเฮดโค้ชกับผู้จัดการทีมนั้นไม่ใช่บทบาทเดียวกันนะครับ การเป็นเฮดโค้ชคือคุณต้องมุ่งเน้นไปที่การดูแลแท็กติกฟุตบอล คุมการซ้อมเอง คุมทีมลงแข่ง แก้เกม คุมห้องแต่งตัว และนำเสนอแนวทางการซื้อนักเตะที่คุณต้องการให้กับผู้อำนวยการกีฬา และผอ.คนดังกล่าวครับก็จะไปจัดการงานอื่นๆ อย่างเช่น การเสริมทัพหรือว่าเลือกนักเตะที่เป็นเป้าหมายให้อีกที คือคุณจะไม่มีสิทธิ์ทุบโต๊ะปั้งแล้วบอกว่าเฮ้ยบอร์ดกูต้องการแบบนี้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  คุณไม่สามารถทำได้ครับหน้าที่รับผิดชอบคุณไม่สามารถทำได้แบบนั้นครับแต่สำหรับผู้จัดการทีมครับนอกจากที่เขาจะต้องรับผิดชอบหน้าที่ในสนามแล้วเนี่ยนะครับเขายังต้องดูแลงานนอกสนามด้วยครับโดยผู้จัดการทีมนะครับจะถืออำนาจในการตัดสินใจทั้งเรื่องในและนอกสนามแบบ 100% ครับสามารถสั่งการได้เต็มที่ อย่างเช่นการเลือกนักเตะเพื่อเสริมทัพการต่อสัญญานักเตะหรือการเลือกสตาฟโค้ชด้วยตัวเองครับอย่างในอดีตนะครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันของแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็ถูกนับเป็น manager ครับเขาเป็นคนตัดสินใจทุกอย่างให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในยุคของเขาเนี่ยไม่เคยมีผอ.กีฬามาก่อนนะครับอย่างมากก็มีแค่ CEO ไว้คอยดูแลเรื่องธุรกิจเท่านั้นส่วนของการเสริมทัพครับเขาแค่รับข้อมูลจากแมวมองหรือมองนักเตะด้วยตาตัวเองด้วยซ้ำแล้วเขาก็จะตัดสินใจทันทีนะครับว่าเขาต้องการแข้งเหล่านั้นหรือไม่โดยเชื่อกันนะครับว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับฤดูกาลหน้าเนี่ยอาจจะมีเฮดโค้ชมากกว่าผู้จัดการทีมแล้วก็เป็นได้ครับเพราะหลายๆทีมเนี่ยนะครับเริ่มให้ความสำคัญกับงานเบื้องหลังมากยิ่งขึ้นนั่นหมายความว่าฟุตบอลยุคใหม่เนี่ยนะครับเราจะเน้นไปที่การทำงานหลังบ้านมากขึ้นกว่ายุคก่อนครับซึ่งตอนนี้ครับมีข้อมูลเปิดเผยว่าในพรีเมียร์ลีกมีเพียง 8 ทีมเท่านั้นนะครับที่ยังใช้ระบบผู้จัดการทีมอยู่ประกอบไปด้วยคริสตัลพาเลซอาร์เซนอล เอเวอร์ตัน แมนซิตี้ เลสเตอร์ซิตี้ อิปสวิชทาวน์ เซาท์แฮมป์ตัน และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แต่ว่าในกรณีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ พวกเขามีแผนจะเปลี่ยนไปใช้ระบบเฮดโค้ชในซีซั่นหน้า แน่นอนว่าการใช้ระบบเฮดโค้ชนะครับ คุณต้องขอความสมัครใจจากกุนซือซะก่อน ต้องได้รับการยอมรับจากกุนซือที่จะมารับงานพอสมควรครับ เพราะบางคนเนี่ยนะครับเขาอาจจะต้องการอำนาจในการต่อรองแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ต้องการอำนาจในการตัดสินใจในทุกๆ อย่างรอบด้านของสโมสรไว้ที่ตัวเขาคนเดียว แต่พอมีกรอบคำว่าเฮดโค้ชเข้ามาครอบเนี่ย มันอาจทำให้กุนซือเหล่านั้นเนี่ยนะครับเริ่มที่จะมีปัญหากับบอร์ดบริหารได้ อย่างเช่นกรณีของมาริซิโอ โปเชติโนที่มีการเปิดเผยจากแมตต์ลอครับเขาบอกว่าเฮดโค้ชคนนี้เนี่ยมีความคิดเห็นบางอย่าง ไม่ตรงกับพอลวินสแตนลีย์และลอเรนซ์สจวตซึ่งเป็นผอ.กีฬาของเชลซี สุดท้ายก็ต้องแยกทางกันไปครับ ทีนี้กลับมาที่ลิเวอร์พูลนะครับ เราจะเผยโครงสร้างของสโมสรของเรา นับตั้งแต่ยุคของเจอร์เก้นคล็อปป์เลย เอาตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2016 ครับ จุดสูงสุดของโครงสร้างคือกลุ่ม FSG อย่างไมค์กอร์ดอน จอห์นเฮนรี่ และทอมวาร์เนอร์นะครับ ลำดับรองลงมานะครับคือเจอร์เก้นคล็อปป์ในฐานะผู้จัดการทีม เช่นเดียวกับเอียนไอกรรมการผู้จัดการ รองลงมาอีกคือไมเคิลเอ็ดเวิร์ดครับในฐานะประธานเทคนิค ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับคล็อปป์มีอำนาจเต็มที่ในเชิงฟุตบอลครับ จากนั้นครับในเดือนพฤศจิกายนในปีเดียวกัน FSG ได้มีการปรับโครงสร้างครั้งใหม่ ด้วยการปรับเอาตำแหน่งประธานเทคนิคอย่างไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการด้านกีฬาของสโมสร มีอำนาจที่มีน้ำหนักเทียบเท่ากับคล็อปป์และเอียนไอครับซึ่งตอนนั้นครับคล็อปป์ต้องแชร์การตัดสินใจด้านฟุตบอลร่วมกับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดครับเรื่องราวดำเนินต่อไปครับจนกระทั่งปี 2022 นะครับจูเลียนวอร์ดจะปรับตำแหน่งมาเป็นผอ.กีฬาแทนเอ็ดเวิร์ดครับจากนั้นในปีต่อมาเนี่ยก็เป็นยอร์กชมัคเก้ที่มารับไม้ต่อจากวอร์ดโดยเชื่อว่า 2 ยุคนี้ครับทั้งวอร์ดและชมัคเก้มีอำนาจในการตัดสินใจเนี่ยน้อยกว่าผู้จัดการทีมอย่างคล็อปป์พวกเขาเหมือนมีหน้าที่ในการ support คล็อปป์มากกว่าเป็นคนตัดสินใจ อันนี้คือมีความเชื่อนะครับแต่ว่าถ้าในแง่ของตำแหน่งเนี่ยมันพอๆกันนะครับอย่างไรก็ตามครับในปี 2024 ครับคล็อปป์จากไปแล้ว FSG ก็ตัดสินใจเปลี่ยนโครงสร้างใหม่อีกครั้ง โดยการดึงขั้วอำนาจเก่าที่เขาไว้ใจอย่างไมเคิลเอ็ดเวิร์ดกลับมาในตำแหน่ง CEO ของ FSG จากนั้นเอ็ดเวิร์ดก็เลือกริชาร์ดฮิลมาเป็นผอ.กีฬา และดึงจูเลียนวอร์ดมาเป็นประธานเทคนิคของ FSG ก่อนที่พวกเขาจะใช้การวิเคราะห์เชิงลึกในการเลือกคนมารับไม้ต่อคล็อปและ choice สุดท้ายคืออาร์เนอร์สล็อตนั่นเองนะครับโครงสร้างของลิเวอร์พูลในปัจจุบันนะครับแน่นอนว่าจุดสูงสุดยังคงเป็นกอร์ดอนเฮนรี่และวาร์เนอร์ส่วนลำดับรองลงมาครับคือไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและบิลลี่โฮแกนประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ FSG ครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะดูภาพรวมด้านกีฬาส่วนโฮแกนดูธุรกิจนอกสนามครับรองจากเอ็ดเวิร์ดนะครับคือริชาร์ดฮิลครับโดยฮิลนั้นจะมีลำดับอำนาจเทียบเท่ากับฮูเลียนวอร์ดในขณะที่เฮดโค้ชอย่างสล็อตคือลำดับที่รองลงมาจากฮิลและวอร์ดอีกทีนะครับฉะนั้นหากคุณหวังว่าสล็อตเนี่ยนะครับจะนำนักเตะเฟียหนุ่มมาร่วมทีม 3-4 คนแบบที่โอเคเทนฮากเคยทำพามาจากอาแจกอะไรแบบนี้มันเป็นไปได้ยากมากเพราะว่าอำนาจในการเลือกซื้อนักเตะไม่ได้ขึ้นอยู่กับสล็อตแบบเต็ม 100% นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มีอำนาจนะเขาก็สามารถนำเสนอในสิ่งที่เขาต้องการได้หรือสิ่งที่เขามองว่าลิเวอร์พูลยังขาดได้และทางฝั่งของคนตัดสินใจเนี่ยก็คือจะเป็นฮิลส์และฮิวเลนวอร์ดนั่นเองครับก็ว่ากันง่ายๆครับสล็อตทำหน้าที่กันไป ในพื้นฐานของฟุตบอลทำหมดทุกอย่างเลยแต่พอมาถึงเรื่องของการต่อสัญญานักเตะการซื้อตัว ธุรกิจนอกสนามการวางโปรแกรม pre-season อันนี้ทำงานร่วมและไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแน่นอนว่าสล็อตอาจจะสามารถนำเสนอชื่อบางชื่อได้และเสียอย่างเช่นเราต้องการกองหน้าครับสล็อตบอกว่าผมอยากได้ตัวนี้แต่ว่าทีมแมวมองทีมบอร์ดบริหารผู้อำนวยการกีฬาอาจจะมี list สัก4 list แล้วก็ไปคุยตามนั้นสมมุติว่าตัว list ที่2ของสล็อตเนี่ยเป็นคนที่สล็อตอยากได้แต่ฮิวบอกว่าคนที่1มัน work กว่าอันนี้ก็ต้องดีเบตคุยกันในบอร์ดแล้วสุดท้ายมันอาจจะเป็นตัวที่1หรือตัวที่2หรือสุดท้ายมันอาจจะไม่ได้ทั้ง2ตัวแล้วเป็นตัวที่3ก็สุดท้ายแล้วแต่วิธีการทำงานนะครับแต่จะเห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่ว่าฉันจะเอาตัวนี้ก็คือตัวนี้เหมือนที่ผมเจนคล็อปที่เราเห็นชัดว่าจะเอาอลิซอน บอร์ดเห็นด้วยเอาอลิซอนจะเอาฟานไดแพงแค่ไหนก็จะรอบอร์ดเห็นด้วยก็รอฟานไดเห็นไหมฮะว่ามันต่างกันคือวันนี้พอเป็นริชาร์ดฮิลเนี่ยแน่นอนเขาก็ต้องมานั่งกำกับดูแลเรื่องของการซื้อขายด้วยรวมถึงการต่อสัญญานักเตะด้วยนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นโอเคล่ะ อำนาจหน้าที่ไม่เต็มที่แต่การทำงานหลังบ้านจะแน่นขึ้นด้วยการวิเคราะห์มากยิ่งขึ้นไม่ใช่แค่อารมณ์ความรู้สึกตัวเองอะไรแบบนั้นซึ่งผลสุดท้ายผลลัพธ์มันจะดีไม่ดีเราไม่รู้ครับและแต่ต้องตามดูกันต่อไปนะครับนี่คือโครงสร้างที่สโมสรเขาเชื่อว่าเหมาะสมกับลิเวอร์พูลในวันนี้คือต้องพาลิเวอร์พูลก้าวผ่านยุคสมัยของคล็อปไปให้ได้ก่อนซึ่งมันถือเป็นเรื่องใหม่ของสโมสรมากๆครับแล้วเราก็คาดหวังว่าภายใต้ยุคสมัยของเฮดโค้ชอย่างอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยมันจะผ่านไปอย่างราบรื่นครับและถ้ามันราบรื่นจริงๆเนี่ยบอร์ดบริหารก็สมควรได้รับเครดิตเช่นเดียวกันนะครับคืออำนาจเนี่ยมันกลับมาสู่บอร์ดบริหารอย่างเต็มที่ซึ่งว่าเขาก็คงเลือกคนที่ยอมรับกับการมีอำนาจเป็นรองพวกเขาได้ซึ่งแน่นอนว่าสล็อตเนี่ยก็คงได้คุยเรื่องบทบาทของตัวเองไปแล้วนะครับแต่ว่าถ้าหากย้อนกลับไป 10-20 ปีที่แล้วนะครับเราดูฟุตบอลเพื่อโฟกัสสิ่งที่อยู่ในสนามเราก็จะไม่รู้เลยว่าเฮดโค้ชเนี่ยหรือว่าผู้จัดการทีมมันต่างกันขนาดไหนแต่ในฟุตบอลสมัยใหม่ครับคุณได้รับข้อมูลข่าวสารมากขึ้นมากกว่าการดูสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามเพราะยุคนี้เนี่ยคุณจำเป็นต้องรู้หน้าที่และบทบาทอื่นๆทั้งผอ.กีฬาประธานเทคนิคนู่นนี่นั่นทำให้เราได้รู้นะครับว่าทีมฟุตบอลหนึ่งทีมที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะกุนซือเพียงคนเดียวทีมฟุตบอลหนึ่งทีมที่จะล้มเหลวได้เนี่ยก็ไม่ใช่เพราะกุนซือเพียงคนเดียวเช่นเดียวกันก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าโครงสร้างใหม่ของสโมสรเราเนี่ยจะไปได้สวยหรือไม่ นี่ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้นไม่น้อยเลยนะครับแอบแถมนิดนึงแล้วกันนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้อำนาจตัดสินใจสูงสุดเนี่ยน่าจะกลับไปอยู่ที่เอ็ดเวิร์ดอีกครั้งนะครับซึ่งก็บางทีมันอาจจะออกมา smooth แต่ก็ปฏิเสธความเสี่ยงไม่ได้ที่มันอาจจะออกมาไม่ smooth เหมือนกรณีที่เกิดขึ้นกับแมนยูไนเต็ดเมื่อเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคนที่สามารถตัดสินใจได้อย่างเฉียบขาดเนี่ยลาจากสโมสรไปความยอดเยี่ยมนั้นก็หายไปด้วย ก็ไม่แน่ครับว่ามันอาจจะกลับมาเป็นแบบนั้นขึ้นอยู่กับเอ็ดเวิร์ดแล้วครับยังไงก็ฝากอนาคตสโมสรนี้ไว้กับบอร์ดบริหารเซตนี้ด้วย เพราะทั้งหมดที่เกิดขึ้นหลังจากยุคของคล็อปคือสิ่งที่พวกคุณเลือกและพวกเราแฟนบอลพร้อม support แล้วรอดูผลผลิตหลังจากนั้นเสมอครับเราก็มาตัดสินกันนะครับว่ามัน work หรือไม่ work กับวิธีนี้ครับแต่ว่าตอนนี้ทุกคนคงได้ทราบแล้วว่า Head Coach กับผู้จัดการทีมต่างกันอย่างไรและคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครั้งสำคัญหลังยุคของเจอร์เก้นคล็อปลองคอมเมนต์มานะครับผมตามอ่านอยู่นะครับและสำคัญที่สุดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เกมเองด้วยครับวันนี้เกมเองไปก่อนสวัสดีครับ